สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราเรียนรู้หน่วยที่ 7 เรื่องครอบครัวแสนสุข สาระที่ควรรู้ 1. สายใยครอบครัว 2. สายสัมพันธ์ครอบครัว 3. หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว 4. กิจกรรมแสนสนุกในครอบครัว 5. ดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัวนะคะ เราจะมาทบทวนสิ่งที่เราเรียนไปแล้วนะคะ สายใยในครอบครัว สายใยก็คือมีสมาชิกที่อยู่ในบ้าน มีคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า คุณพ่อ คุณแม่ และเด็กๆ เราเป็นครอบครัวเป็นสายใยเดียวกันนะคะ สายสัมพันธ์ในครอบครัวก็คือความรักความห่วงใย กันในครอบครัว การดูแลกันในยามที่เจ็บป่วย การเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน การคิดถึงกันเมื่ออยู่ห่างไกลกันนะคะ หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวมีอะไรบ้าง มีคุณพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว มีหน้าที่ดูแลหาเงินให้ทุกคนในครอบครัวใช้ คุณแม่ มีหน้าที่ ดูแลเด็กๆ ดูแลเรื่องการทำอาหารให้ทุกคนกิน ดูแลบ้าน ดูแลทำความสะอาด บ้าน นะคะ หน้าที่ของทุกคนช่วยทำความสะอาดบ้าน ช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ ช่วยล้างจาน ช่วย ให้อาหารสัตว์ ช่วยทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆช่วยตากผ้า ช่วยกรอกน้ำ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เด็กๆสามารถทำได้ มันเป็นหน้าที่ของทุกคนในครอบครัวนะคะ กิจกรรมที่เด็กๆในครอบครัวทำร่วมกันมีอะไรบ้าง การดูทีวีด้วยกัน การสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ การเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดด้วยกัน การรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ เรื่องสุดท้ายในสัปดาห์นี้ เรื่องการดูแลซึ่งกันและกัน ของคนในครอบครัวนะคะ ดูแลเมื่อยามเจ็บป่วย เมื่อมีคนในครอบครัวไม่สบาย ก็ต้องพาไปหาคุณหมอ เพื่อให้คุณหมอรักษานะคะ คุณพ่อคุณแม่มีหน้าที่ดูแล เรื่องอาหารการกิน ความสะอาดให้เด็กๆนะคะ ดูแลเรื่องเสื้อผ้าแต่งตัว ชุดนักเรียน ชุดใส่อยู่บ้าน ชุดไปเที่ยวนะคะ ก็จะดูแลซึ่งกันและกัน ดูแลความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวให้ทุกคน อยู่กันอย่างมีความสุขไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ไม่เกิดความเสียหายในครอบครัวนะคะ การดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัวในวันนี้คุณครูก็ขอจบได้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆแล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ